สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำซอสเย็นตาโฟทำทานเองที่บ้านแบบง่ายๆแต่อร่อยเหมือนเราทานที่ร้านนะคะ ที่สำคัญไม่ใส่สารกันบูดนะคะ และสามารถเก็บไว้ได้นานด้วยค่ะ ก่อนจะรับชมรบกวนช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆบ้านจูกันค่ะ ใครไม่ทานเผ็ดนะคะ สามารถลดจำนวนของซอสพริกลงได้ค่ะ กระเทียมดองหัวไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เราจะแกะเอาเฉพาะเนื้อแบบนี้ค่ะ ส่วนที่แข็งๆเป็นก้านเราไม่ได้ใส่ลงไปนะคะ ท้ายสุดเติมสีผสมอาหารสีแดงหรือสีชมพูลงไปนะคะ ค่อยๆเติมค่อยๆดูนะคะ หากใครจะไม่ใส่เลยก็ได้ค่ะ แนะนำให้ใส่ในขวดแก้วนะคะ ลดการกัดกร่อนจากน้ำส้มสายชูได้ค่ะ สูตรนี้สามารถเก็บได้หนึ่งเดือนในตู้เย็นนะคะ เป็นสูตรที่ทำง่ายและอร่อยมากๆค่ะ สูตรนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ